ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ไทยทั้งชาติอาศิระศุภดิถี แปดสิบเก้า พระพรรษาสดุดี สมเด็จพระบรมราชชนนีศรีชาติไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางพรทิพา อัครสุด อุตสาหกรรมจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดตรัง